สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ คลิปนี้มารีวิวเหรียญที่รับซื้อเข้ามาใหม่ค่ะ ก็ส่วนมากเลยนะคะ ของป้านาถก็จะนี่แหละค่ะ สายเหรียญหมุนเวียน เหรียญหมุนเวียนก็คือสตางค์ทอนพศนั่นเองนะคะ สายป้านาถนะคะ ชัดเจนคือสายเหรียญหมุนเวียนสตางค์ทอนพศ หลักๆที่รับซื้อก็นี่แหละ 31 41 42 43 34 ค่ะ ราคาตอนนี้นะคะ ทุกคนป้านาถอยากจะบอกนะคะ ทุกคนอย่าไปคาดหวังอะไรมากค่ะนะคะ ทุกคนตอนนี้คาดหวังอะไรไม่ได้จริง ๆ อย่างที่เหรียญกลุ่มนี้ที่ป้านาถกล่าวมาเนี่ยป้านาถเคยคิดเก็บไว้เพื่อจะเก็งกำไรนะคะ เคยคิดค่ะ คิดว่าเก็บไว้สักวันหนึ่งจะต้องมีราคาแน่เลยป้านาถเก็บไว้เยอะนะคะ ค่ะ คิดว่าเก็บไว้สักวันหนึ่งต้องมีราคา แต่ไม่ใช่วันนี้เนาะต้องรอเวลาชั่วโมงนี้นะคะลดเอาลดเอาลดเอานะคะ นอกจากจะไม่ขึ้น ไม่มีราคาสูงขึ้นแล้วยังจะลด ตกใจเลยแหละ ลดลงเรื่อยเรื่อยเรื่อยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 41 เมื่อก่อนป้านาถรับซื้อ 150 ใช่ไหม คนที่ติดตามป้านาถเป็น FC เก่าป้านาถจะจำได้เลย 41 เมื่อก่อนเคยรับ150 แล้วก็ลดลงมา 120 ลดลงมาเหลือ 100 ลดมา 80 บาท ลดลงมา 60 บาท ปัจจุบันนี้ 50 บาทค่ะทุกคนนะคะ 10 บาทปี 2541 รับซื้อเหรียญละ 50 บาท ปัจจุบันค่ะ ส่วนเหรียญอื่นๆก็ลดหลั่นกันไปตาม แล้วยิ่งโดยเฉพาะเหรียญนะคะลดทุกเหรียญนะคะ โดยเฉพาะเหรียญที่เป็นเงินขัดเงา เหรียญขัดเงานึกออกมาเหรียญที่ราคาหน้าเหรียญไม่กี่ร้อยบาท แต่ซื้อขายกันหลักหมื่นหลายๆหลายๆหมื่น อันนั้นนะเจ็บเจ็บหนัก สูงนะคะ สูงมากก็ตกแรงตกเจ็บ นึกออกใช่ไหมขึ้นสูงเกิน ก็ตกมาก็เจ็บหนักนะคะ อย่างของเราอ่ะ ไม่สูงของเราก็ค่อยๆขึ้นทีละน้อยๆ ค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ตกลงตกแล้วก็ไม่เจ็บเนาะเจ็บเหมือนกันนะคะ แต่ไม่กล้าพูดไม่บอก ไม่กล้าบอกเขาว่าเจ็บ <laughs> ไม่กล้าอายเขาอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้พูดขำๆนะแต่เรื่องจริงแหละ <laughs> เอาเรื่องจริงมาเป็นเรื่องตลกขำนะคะ อย่างเช่น 42 10 บาทปี 42 จากเมื่อก่อนเคยรับซื้อเหรียญละ 50 บาท จาก 50 ลดลงมาเหลือ 30 30 ปัจจุบันนี้รับซื้อเหรียญละ 20 บาทค่ะ 10 บาทปี 2542 นะคะ ราคารับซื้อปัจจุบันคือ 20 บาทค่ะ เป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ จะเรื่องจริงเลย แล้วก็มาคุยกันต่อ ไหนๆก็คุยเรื่องเหรียญหมุนเวียนแล้วก็หมุนเวียนต่อเอาให้จบเลยนะคะ หลายหลายพศเหรียญหมุนเวียนพศ2534 2534กับ2542นี่อยู่ในเรทเดียวกันค่ะ อยู่ในเรทเดียวกันเขาจำนวนผลิตเขาใกล้เคียงกันนะคะ ราคารับซื้อพนักรับซื้อเท่ากัน ปัจจุบันรับซื้อเหรียญละ ปัจจุบันนะคะ รับซื้อเหรียญละ20 บาทเท่ากัน จากอดีตที่เคยนะคะ ราคารับซื้อ50 บาทเช่นกัน10 บาทปี2534ราคาเคยสูงผ่านใช้นะคะ ที่พนักรับซื้อ50 บาทไม่ผ่านใช้นี่ราคา300 บาทนะคะ ปี2534ไม่ผ่านใช้300 บาท ผ่านใช้รับซื้อ50 บาท แต่ปัจจุบันนะคะ ผ่านใช้รับซื้ออยู่ที่20 บาท ไม่ผ่านใช้ก็น่าจะเป็นร้อยอยู่ค่ะ หลักร้อยได้อยู่ แต่ไม่ปรากฏเห็นใครขายนะ ตอนนี้ไม่ค่อยมีว่าใครจะขายใครขายเนี่ยค่ะ สตังค์ทอนดูเพียงพศเท่านั้นนะคะ10 บาทปี2534รับซื้อ20 บาท2542 20 บาทเท่ากัน ของป้านาไม่ได้ดูตำหนิอะไรนะคะ ดูพศเท่านั้นค่ะ แล้วก็มาต่อกันพศอื่นๆ อันนี้พศอันนี้ก็คือบอกไปแล้วนะ สายพศมาดูเหรียญนี้อ่ะนี่เลย อันนี้คือมีอะไรหนอ มาดูกัน เนี่ย เหรียญที่ป้านารับซื้อไว้ป้านาก็เอามาพูดมาคุยกันเนาะ มีเหรียญอะไรอีก อ่ะเราก็คุยเรื่องพศแล้วก็คุยพศต่อสิใช่ไหมมาคุยกันเรื่องพศต่อ หมุนเวียนก็เอาหมุนเวียนไปเลย อันนี้พศ2531เหรียญ10 บาทพศ2531เป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่2รองจาก33 33นะคะ เคยขึ้นสูงสุดนะคะ ราคานะคะ10 บาทปี2533ราคาเคยขึ้นสูงสุดถึง1,400,000 1,500,000นะโดยประมาณเขาไม่ได้ว่ามาจบกันตามซื้อขายในท้องตลาดทั่วไปนะคะเขาจบมีเหตุมีผลมีหลักฐานมีเอกสารอ้างอิงคือเขาราคาจบกันที่การประมูลนะคะ บ้านเอื้อเสรีหลายคนก็คงจะรู้เนาะที่การประมูลเหรียญน่ะนักสะสมจะรู้จักกันทุกคนแหละนะคะ บ้านเอื้อที่เขาประมูล ล่าสุด หนก่อนมั้งจบที่1.4 ล้าน 1.2 ล้าน มีหลายครั้งค่ะ ก็จะประมาณนี้จริงๆ ปี33เพราะเป็นเหรียญที่หายากผลิตน้อย เขาไม่ได้ผลิตออกมาจะออกมาหมุนเวียนเนาะเขามาเป็นตัวอย่างเพื่อที่จะไปออกรถโชว์งานแสดงเหรียญเท่านั้นเองใช่ไหมคะเขาก็จึงผลิตน้อย ค่ะ บางข้อมูลบอกว่าปี2533อยู่ในเมืองไทยอยู่30เหรียญเท่านั้นบางข้อมูลบอกว่าไม่เกิน50เหรียญนะคะก็ใช้วิจารณญาณกันดูแต่จริงๆแล้ว ก็ไม่เจออ่ะป้านาถเคยเจอเหรียญจริงอยู่ครั้งหนึ่งที่โรงกษาปณ์เขาจัดงานครบรอบ160ปีโรงกษาปณ์ เหรียญจริงได้เห็นได้ถ่ายรูปมาอยู่ แต่รูปไม่อยู่ละไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้นานมากแล้วเมื่อ160ปีโรงกษาปณ์ตอนนั้น เขาแสดงเหรียญเก่าตั้งแต่สมัยฟูนันตั้งแต่สมัยสุโขทัยอะไรต่ออะไรโหเยอะแยะถ้าใครรักเหรียญนะไปเห็นแล้วจะชอบมาก ค่ะ ก็ได้เห็นของจริงวันนั้นแหละ10 บาทปี2533มาเรามาพูดถึง31กันต่อ10 บาทปี2531นะคะก็เป็นตัวติดผลิตน้อยรองจาก33จำนวนผลิตปี31อยู่ที่60,000ค่ะ 60,200 เหรียญเท่านั้น ผลิตน้อยหายากจริงค่ะ 60,200 เหรียญเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะคะ มีอนาคตแน่นอนถ้าใครเก็บเหรียญ10 บาทปี2531เนี่ยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ2531ที่ ผลิตน้อยเพราะว่า เขาผลิตปีแรกของเหรียญหมุนเวียนปกติเมื่อก่อนนะคะ ปกติเมื่อก่อนจะเป็นธนบัตร ที่ ใช้จ่ายนะคะ10 บาทนี่คือธนบัตร ก่อนหน้าที่จะเป็นเหรียญ เป็น แล้วพอทำเหรียญออกมาคนก็ไม่นิยมไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรคนไม่แลกออกมาใช้อ่ะค่ะคนเขายึดติดกับธนบัตร มูลค่าของเหรียญเหมือนประมาณว่าจะได้ค่าน้อยมั้งคนก็เลยไม่นิยม คนยึดติดอยู่ที่เหรียญ เหรียญ10 บาทปี31จึงเหลือเป็นที่ไม่ผ่านใช้อยู่ในกรมเยอะกรมเขาจึงจัดทำเป็นแพ็กเกจออกมาจำหน่ายแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะที่ไปที่มานะคะเก็บเหรียญนะคะแบบเก็บแบบนี้มีใบ cer มีอะไรแบบนี้นะคะนี่ค่ะใบ cer ใบรายการเขาจะเขียนเลยเหรียญ10 บาทเป็นเหรียญกษาปณ์ของสกุลเงินบาทที่ใช้ในประเทศไทยด้านหน้าของเหรียญเป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังของเหรียญ เป็นภาพพระปรางวัดอรุณราชวรารามวรวิหารออกใช้เป็นสกุลเงินหมุนเวียนครั้งแรกในปี 2531 โดยผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสองสีแทนการใช้ธนบัตรราคา10 บาทที่ได้ยกเลิกไปแล้วเนี่ยค่ะชัดเจนนะคะมีข้อมูลแล้วก็เนี่ยค่ะจำนวนผลิตก็บอกชัดเลยนะคะ จำนวนผลิตเนี่ย60,200เหรียญเห็นไหมคะเนี่ย อันเนี้ยเก็บไว้แบบนี้เลยดีมาก